สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังรายการ Science Cloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ ก็พบกับนัทเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พี่อิดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนนะคะ กับข่าวสิ่งแวดล้อมค่ะ ล่าสุดมีนักวิจัยพบระบบนิเวศโลกใหม่ เรียกว่าอย่างนี้ได้ปะ ก็คือเขาพบอ่าพวกสิ่งมีชีวิตในกลุ่มแอมฟิพอดเนี่ยใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาประเทศนิวซีแลนด์อ่ามันเป็นยังไงคะพี่อิด
ใต้โลก แอนตาร์กติกานะก็ต้องบอกก่อนว่ามันคือขั้วโลกใต้
ก็คือบริเวณขั้วโลกใต้
บริเวณขั้วโลกใต้นะครับ
อืม
ทีมนักวิทยาศาสตร์นะครับ จากมหาวิทยาลัยในนิวซีแลนด์ ร่วมกับ National Institute of Water and Atmospheric นะครับ และ Geological and Nuclear Science ก็คือหลายหลายทีมอืม
สามสามองค์กรร่วมกัน
ได้ทำการศึกษานะครับ โดยการเจาะแผ่นน้ำแข็งลงไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ลึกประมาณ ห้าร้อย เมตร ห้าร้อย เมตร
ครึ่งกิโล
ไกลเนาะ ลึกเหมือนกันนะ
ใช
แล้วเขาก็พบว่า
่ เขาเจอเนี่ยกลุ่มสัตว์แอมฟิพอดเนี่ยที่บริเวณลึกห้าร้อยเมตรนั้น
ครับ ซึ่งนักวิจัยก็ที่ ห้าร้อย เมตรเนาะ เขาติดกล้องลงไปกับหัวเจาะของเขาอะ
อืม
ลงไปเขาพบกับพวก แอมฟิพอด แอมฟิพอดเนี่ยก็ต้องอธิบายก่อนมันเป็นสัตว์
หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
คล้ายๆกุ้ง คล้ายๆเคย
เคย
แต่คนละกลุ่มกันนะ จริงๆแล้วมันคนละกลุ่มกัน แอมฟิพอด ภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นกุ้งเต้น แต่ไม่ใช่กุ้งเต้นที่เรากินกัน
อืม ถ้ากุ้งเต้นอันนั้นก็คือกุ้ง
ใช่ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า sea flea ก็คือเป็นเหมือนเห็บ ไม่ใช่เห็บแต่หมัดทะเลอ่ะ
อ๋อ
เพราะมันจะติ้ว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 ดิ้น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 เด้ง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 กันจะเคลื่อนตัวด้วยกันแบบติ้ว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 ไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ
อ๋อ อืม
ก็นั่นแหละครับ เขาก็เลยสงสัยว่า เอ้ย ลึกตั้งห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรนี่ตึกกี่ชั้นได้เนี่ยนะ ร้อยกว่าชั้น
เอาเป็นว่าอ่าถ้าเดินทางก็คือครึ่งกิโลอ่ะครึ่งกิโลเมตรอ่ะ
เออ ลงไปใต้ดิน มันลงไปใต้น้ำแข็งสิ
ใช่ใช่แล้ว
แล้วมันอยู่ได้ยังไง
มันอยู่ได้ยังไงทั้งแบบความดัน
ใช่ครับ ความดันเอยอุณหภูมิ
อุณหภูมิแล้วก็ความเป็นกรดของน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ความเป็นกรด ใช่นักวิจัยก็เลยศึกษาแล้วก็พบว่า เอ้ย มันสร้างชั้น
ชั้นเคลือบผิวถูกไหม
ชั้นเคลือบผิวครับ จากอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ คล้ายๆเจล
อืม
โดยมันใช้พวกสารพวกอลูมิเนียมที่อยู่ในซากพืชซากสัตว์แถวนั้นเนี่ย มาสร้างเป็นเจลห่อหุ้มตัวเองเพื่อป้องกันความเป็นกรดจากน้ำทะเลนั่นเอง
ก็คือตัวตัวเปลือกของพวกแอมฟิพอดอ่ะมันเป็นมันยังเป็นไคตินเหมือนกุ้งอยู่ไหมคะ
ใช่ๆๆเป็นกลุ่มเดียวกันครับ
อ๋อเวลาเจอกรดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกัดกัดถูกไหมเขาก็เลยจะต้องสร้างชั้นเจลอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์เนี่ยออกมาเคลือบไว้
ใช่ ครับ
เพื่อป้องกันเป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดด้วยถูกไหม
ใช่
แล้วเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอันนี้แบบเป็นเรื่องที่สงสัย
ใช่ๆนักวิ
คิดว่าคุณผู้ฟังก็น่าจะสงสัยเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าอาจจะมี จุดอื่นอีกก็ได้ ที่อยู่ใต้โลกอะไร
แต่ว่าในข่าวเขาก็รายงานนะว่าเขาก็จุดเขาก็เจาะจุดอื่นเหมือนกัน
แบบ
แต่ไม่รู้ว่าไกลกันเท่าไหร่นี่เขาไม่ได้ระบุไว้
อืม
แต่ก็ไม่เจออาจจะเป็นแอ่งๆไปก็ได้แบบบังเอิญเจอพอดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม มันจะเป็นบางที่ที่มีความเหมาะสมในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต
เป็นไปได้
อืม น่าสนใจครับ อาจจะไปเจอที่อื่นอีกก็ได้
ด้วยเขาเคยเจอที่ไอ้ Mariana Trench ด้วยนะ ที่เป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรที่ลึกที่สุด
อืม อืม
ก็เคยเจอแอมพิฟอร์ดมาแอมพิฟอร์ดเอ้ย
อืม แอมพิ แอมพิพอด แอมฟิพอด
โอ้ยลิ้นฉันไม่ไป
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชม
<laughs> ก็เคยเจอมาแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการเจอที่อยู่ในที่ลึกๆก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของสัตว์ชนิดนี้หรือเปล่า
ใช่ ๆเหมือนกับเหมือนกับนิยายเรื่อง Journey to the Center of the Earth ที่เขาแบบลงไปแล้วพบว่าใต้โลกนะมีโลกอีกใบหนึ่ง
อืม เหมือนเพลงที่ร้องว่าโลกใหม่สวยงาม <chuckles>
เออ ลงไปแล้วมี มีโลกอีกใบหนึ่ง มีระบบนิเวศอีกแบบหนึ่ง นี่ก็ ก็เป็นเรื่องราวทำนองเดียวกันเนาะว่าแต่ว่าเป็น
อืม
อาจเป็นโลกของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ
อ๋อ
นั่นเอง ครับ
สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและสัตว์เหมือนเดิม ก็คือเขาเนี่ยมีการนำหนังของปลาสิงโตเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์พวกรองเท้า เข็มขัดกระเป๋า ซึ่งทำไมต้องทำมาจากปลาสิงโตคะพี่อิฐ
ครับ ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อน ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วปลาสิงโตปลาที่มัน
อืม มันสวยนะ
มีครีบยาวๆสวย
สวยๆ
อาพลิ้วไปพลิ้วมา
อืม
แต่พวกเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักนะนะครับ มันอยู่ในแถบ Tropical ก็คือแถบพวกเขต เอ่อเขตร้อน
เส้นศูนย์สูตร
แต่ว่าด้วยอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ อ่า ทะเลที่แบบเคยเย็นก็อุ่นขึ้น
อา
อ่า การกระจายพันธุ์ของมันกระจายขึ้นไปสู่แบบผิดที่ที่ไม่ควรจะอยู่ กลายไปเป็น Alien Species ของ ของพื้นที่อื่น
ของตรงนั้นถูกไหม
จากในข่าวนี้ก็คือที่แคริบเบียน
แคริบเบียนแถว
ใช่แล้วพวกนี้มันเป็นปลากินเนื้อด้วยล่ะ มันทำลายระบบนิเวศของเขาอะ ไปกิน
อืม
กิน กินชนิดอื่นแล้วไม่มีใครล่ามันได้ เพราะตัวมันเนี่ยเป็นมีพิษอีก
อ๋อ
ใช่ ปลาสิงโตเนี่ยเป็นปลาที่มีพิษ ตรงตามเงี่ยงตาม ตามครีบเนาะ
แล้ว แล้วเขากระจายพันธุ์ด้วย ได้รวดเร็วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะไม่มีใครมาล่าเขาไง
แล้วแบบ ออกลูกออกหลานได้เยอะ
เพราะว่าไปอยู่ผิดที่ ไปอยู่ ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีคนกินปลาสิงโตอะ มันเรียกว่าไม่ใช่คนสิ เรียกว่าไม่มี
นักล่าอืม
ผู้ล่าเออ เขาก็ไปล่าคนอื่นอย่างเดียว กิน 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 ออกลูก ออกลูก ลูกลูก
อืม
มันก็เต็มไปหมดระบบนิเวศมันก็เสียผู้ล่าลำดับห่วงโซ่มันไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้ทางคนแถบนั้นเนาะ ภาษาเชฟด้าใช่ไหม
ใช่
เขาทำไงครั้งนั้น
เขา เขาร่วมมือกับทีมนักดำน้ำก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Inversa เนี่ยนำผลิตภัณฑ์จากปลาสิงโตก็คือหนังเนี่ย
อืม
มาทำเป็นงานขายอย่างเช่นพวกกระเป๋าสตางค์เข็มขัดนาฬิกา เอ่อ รองเท้าอะไรหลายๆแหล่ที่เราอาจจะเคยเห็นแบบหนังจระเข้ หนังหนังแกะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่เนี่ยเขา เขามีความคิดว่าเออเราควรจะนำปลาสิงโตมาทำอะไรสักอย่างก่อนที่เขาจะเป็นผู้ล่าทำให้สัตว์ในถิ่นเดิมหายไปก็เลย เออ นำนำขึ้นมา
ก็คือดีกว่าดีกว่าล่าทิ้งเปล่า ๆ
ใช
ก็คือ่ทำให้มันเกิดเป็นผลผลิตออกมาก็คือเป็นผลิตภัณฑ์
เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาขาย
ก็คือเอาหนังของปลาสิงโตมาทำเป็น ใช้แทนหนัง
ใช่
มันก็เหมือนหนังสัตว์
อืม เพราะเขาบอกว่ามัน
อืม
อ่า หนังปลาเนี่ยมันมีความแข็งแรงด้วยนะ
อา ๆ มันมี
ใช่ไหม
อ่า มันมี
มันมีความไขว้กันของเส้นใยถูกปะ ถ้าเราเข้าใจไม่ผิด
อาก็คือทำให้มัน เรียกว่าอะไรนะ บิดให้ตัวได้ในหลายทิศทาง
เออ
อา
ใช่ เขาก็เลยมีความคิดว่า เออ มันน่าจะทำผลิตภัณฑ์ขายได้ เขาก็เลยทำขึ้นมา แล้วก็เขาไม่ได้ อ่า Inversa เนี่ย บริษัท Inversa นะ เขาก็ไม่ได้ที่จะไปล่าเองด้วยนะ เขามีการให้ความรู้กับชาวประมง แล้วก็ให้ชาวประมงเนี่ยเป็นคนจับปลาสิงโตมา แล้วก็สร้างรายได้ให้ชาวประมงอีกทางหนึ่งด้วย
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วไอ้ปลาสิงโตเนี่ยมันเป็นปลาที่เขา มัน บางคนเขาก็เลี้ยงอะ
เออ เราสงสัยว่า มันเป็นปกติมันเป็นปลาเลี้ยงหรือเปล่า
คิดว่าบางคนก็สันนิษฐานว่ามัน
เราเอาไปปล่อย
ถูกเอามาปล่อย ใช่เหมือนเวลาคนปล่อยปลากันซี้ซั้วน่ะ
เออ อืม
อืม มันก็อารมณ์เดียวกันนะครับ แต่ว่านี่เป็นทะเลไง มัน
อืม
ใหญ่ แล้วมันก็พอมันลงไปขยายพันธุ์ได้ ก็ทีเนี้ยเหมือนหลายอย่าง หลายปลาหลายชนิดที่กลายไปเป็นแพร่ระบาดในปลาชะโด
โอ๊ยเคยเห็นเคยเห็น
ของเมืองไทยเนี่ย
เคยเห็น
ไประบาดอยู่ที่อเมริกา
อ๋อ
ปลาชะโด
ใครสรรหาเลี้ยง
เออ กับพวกเลี้ยง ตอนแรกเลี้ยงเพื่อแบบตกไง ตกเป็นกีฬา
อืม
ทีนี้มันก็หลุด ก็แพร่ระบาด แล้วมันก็เป็นผู้ล่าโหด
ไปออกลูกออกหลานเป็นปลากินเนื้อ
ใช่เหมือนกับปลาสิงโตเนี่ย อืม เป็นปลากินเนื้อ
แล้วแล้ว เนื้อของปลาสิงโตนี่เขากินไม่นิยมกินกันใช่ไหมคะ
กินได้
จริงเหรอ
ก็คุ้มเลยนะเนี่ยพูดถึงอะ
แต่ก็น่าจะน่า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 จะกินได้แต่ต้อง
เนื้อก็กินได้หนังก็ทำรองเท้าได้
เออ แต่รสชาติเป็นยังไงนี่ก็ไม่เคยลอง แต่เคยเคย
ใช่
เคยเห็นคนกินปลาคาร์ฟอยู่นะ แบบปลาสวยงาม แต่เรากินไม่ลงอ่ะ
อืมใช่ ป ต้องลองดู
ข่าวต่อมาก็ยังอยู่ในแวดวงสิ่งแวดล้อมกันอยู่นะคะพี่อิฐ ก็คือล่าสุดมี paper paper หนึ่งก็คืองานวิจัย งานวิจัยหนึ่งเนี่ยเขาตีพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็มีศัพท์ใหม่ทางสิ่งแวดล้อมขึ้นมาในงานวิจัยเขาว่าคำว่า Plastitar
อืม
ที่เขาบอกว่ามันแปลว่ามลพิษทางทะเลในในบริบทของเขา อืม อันนี้เป็นงานวิจัยจากวารสาร Science of Total Environment
ครับ
ก็คือมีทีมนักวิจัยเนี่ยเขาได้ทำการสำรวจชายฝั่ง อ่า ในหมู่เกาะคาเนรีของสเปน
ครับ
แล้วเขาก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้ เป็นหน้าตาเป็นก้อนๆ ซึ่งพอเขาเข้าไปดูมันก็เป็นเหมือนก้อนน้ำมันที่แบบลอยอยู่ในทะเลรวมกันเป็นก้อนผสมกับดิน แล้วก็ในนั้นก็จะมีเศษไมโครพลาสติก เศษพลาสติกเล็กๆเนี่ยติดๆๆอยู่ เขาก็เลย
อ๋อ
เขาก็เลย
เข้าใจแล้ว
เรียกว่า Plastitar
ก็มาจากคำว่าพลาสติกกับทา
นึกออกปะ ใช่ ทาที่แปลว่าน้ำมันดิน
อืม เพราะว่าหน้าตามันเหมือนกับก้อนน้ำมันใช่ไหม
เออ
แล้วมันมาจากไหนดังนั้น
ใช่ คือมันก็คงจะมาจากเรือ เรือสินค้า เรือขนส่ง เรือ เรือที่มันแบบสัญจรบริเวณนั้นน่ะ แล้วก็พวกเศษไมโครพลาสติกเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมาได้ทุกที่
อืม
มันก็จะลอยมาที่ชายฝั่งอยู่แล้ว
อืม
เมื่อมันเจอ
กับคราบน้ำมัน
ใช่ มันก็รวมกันเป็นก้อนกับดินนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นักวิจัยเขาคาดว่าน่าจะพบได้ทั่วโลก
อืม
ในทุกเส้นทางที่มีเรือขนส่งน้ำมันผ่าน อืม ก็คือเกิดจากคราบน้ำมัน
รวมกันเป็นก้อนมึงอะ
รวมกันเป็นก้อนระเหย ทำให้มันเหนียวข้นขึ้น แล้วก็ผสมกับพวกไมโครพลาสติก กลายเป็นพลาสติกทา
ก็คือ ก็คือรูดไปหมด อะไรอยู่ตรงนั้นก็รวมกันเป็นก้อนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งใน ใน ใน ในระยะยาวเนาะ มันก็อาจจะมีการปล่อยสารเคมีที่เป็นอันต- อันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศได้ อืมก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่ณตอนนี้
ครับ
แต่ประเทศไทย
เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าจะมีใครเจอไหม
ประเทศไทย เออ
สำหรับพลาสติกตานี่
ใช่ เพราะว่าแบบอย่างเหตุการณ์น้ำมันรั่วนู่นนี่นั่นก็ ก็มีกันเยอะ แต่ว่าเขาก็มีการกำจัดอยู่อะเนาะ อืม
อืม
ก็ต้องดูว่ามีการรวมหรือเปล่า
ต่อไป
ข่าวต่อไปมาที่ข่าวสุขภาพกันบ้างนะคะ ก็คือล่าสุดมีนักวิจัยเขาทดลองให้ยารักษามะเร็งลำไส้กับกลุ่มตัวอย่าง แล้วก็พบว่ากลุ่มตัวอย่างนั้นน่ะหายจากมะเร็งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มะเร็งลำไส้นะ ก็คือเป็นผลงานของทีมวิจัยจากศูนย์มะเร็ง Memorial Sloan Kettering ที่นครนิวยอร์กสหรัฐ แล้วก็มีการตีพิมพ์ผลงานวิจัยเนี่ยลงในวารสาร New England Journal of Medicine อืม
ครับ
ก็คือการทดลองเขาก็จะมีการคัดเลือกผู้ป่วยก่อน
อืม
โดยผู้ป่วยเนี่ยจะต้องเป็นผู้ป่วยที่เป็น
ผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่สองหรือสามเท่านั้นนะครับ
ใช่ ใช่
และมีความผิดปกติในยีนแบบเฉพาะที่เรียกว่า mismatch repair deficient นะครับ หรือ microsatellite instability ในกลุ่มผู้ป่วยเนี่ยจะมีเขามาทดลอง สิบสี่ คน
อืม เขาก็จะให้ยาที่ ที่ ที่ชื่อว่า อ่า ดอสตาลิแมบ
Dostarlimab
ใช่ไหม เราอ่านถูกไหม
Dostarlimab
อ่ะ แล้วก็ให้ยากับผู้ป่วยทุกๆ สามสัปดาห์ สามสัปดาห์ให้ครั้งหนึ่งเป็นเวลาติดต่อกัน
อืม
หก เดือน
หก เดือน
ใช่
ครับ
แล้วเขาก็พบว่า เออ มีการหายจากโรคมะเร็งเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่า
อืม
ก็อย่างว่าว่ากลุ่มตัวอย่างยังค่อนข้างน้อยก็คือ สิบสี่คน
สิบสี่คน
อืม ก็คิดเหมือนกันไหมคะว่าอาจจะต้องมีการวิจัยต่อไป
ก็ถือว่าเป็นก้าวที่ดีนะครับ ในการรักษาโรคที่ยังฆ่าชีวิตคนไปทุกปีทุกปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีในการรักษาเนาะ
อืม ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีการติดตามต่อว่าในกลุ่มตัวอย่าง สิบสี่ คนเนี่ย ในอนาคตจะมีอาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยกลับมาอีกหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ข่าวถัดไปครับ ข่าวที่น่าจะเห็นกันใน Facebook พอสมควรนะครับ กับเรื่องของ Superworms หรือโคตรหนอนนะ แปลเป็นภาษาไทย
มันมี มันมีชื่อภาษาไทยที่กำลังนึกอยู่เหมือนกันว่าแบบมันมี
อะไรมันคือหนอนหนอนนกยักษ์
ใช่ เดี๋ยวเราจะแปะชื่อแล้วกันตอนนี้ เราพยายามนึกชื่ออยู่แต่มันมีชื่อภาษาไทย
มีชื่อภาษาไทยด้วยเหรอ
ใช่ ๆ ๆ แต่ว่าเราอ่านมาแต่ว่าเรา เราจำชื่อไม่ได้ ก็เลยเรียกว่า Superworm ดีกว่า
อ่า
อืม
นักวิจัยนะครับจาก University of Queensland ประเทศออสเตรเลีย
อา
นะเขาพบเจ้า superworm ก็คือหนอนยักษ์ มันเป็นตัวอ่อน เป็นเป็นหนอนตัวอ่อนของแมลงปีกแข็ง
อา
ในกลุ่มของด้วง พวกแมลงปีกแข็งตัวสีดำๆนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันก็คือ Zophobas morio ที่เขาเรียกมันว่า
ซึ่ง
superworm เพราะว่า
ตัวใหญ่หรือเปล่าคะ?
เพราะว่ามันกิน
อ๋อซูเปอร์ในด้านประสิทธิภาพของเขา
โพล ใช่ ใช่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 
อืม
ในด้านประสิทธิภาพของเขาก็คือมันสามารถที่จะกิน Polystyrene ได้โพลีสไตรีนก็คือโฟม
Poly Polystyrene นี่คือยังไง เดี๋ยวอธิบาย อาเป็นพวกโฟม
โฟม
พวกถ้วย
ที่เราใส่อาหารอืม
ที่เราใส่อาหารถูกไหมซึ่งมันเป็น
นั่นแหละครับ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ย่อยสลายถูกไหมคะ หรือย่อยสลายได้ยากมาก
ย่อยสลาย ได้ช้ามาก
อืม
นะครับ หลาย ๆ ที่ก็รณรงค์ว่าไม่ให้ใช้โฟมแล้วในตามมหาวิทยาลัยก็ห้ามใช้แล้ว
เลิกใช้เหอะเดอะ ใช่
ครับ โดยมาเราจะเล่าเรื่องของ superworm ให้ฟัง สมัยก่อนเนี่ยเขามีทดลองแล้วแหละ
อ้าว เหรอ
กับหนอนนก
อืม
มี worm หนอนกลุ่มอื่น เขาทดลองค่อยๆฝึกฝนให้มันกินโฟมได้อ่าใช่อาจจะต้องแบบค่อยๆผสมโฟมเข้าไปในอาหารก่อนทีละน้อย
Polystyrene อืม
ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่เจ้า superworm เนี่ยเขาเลี้ยงโดยให้มันกินโฟมอย่างเดียวเลยนะ โฟมอย่างเดียวเลยนะ
ให้แทะ ๆ ๆ เลยถูกไหม?
ไม่ผสมอาหารเลยนะ
อืม
แล้วเขาพบว่ามันมันมันกินได้ มันกินแล้วมันไม่ได้กินไม่ได้กินแล้วไปแบบ
แล้วก็กินแล้วก็สะ ไปตาย <chuckles>
ไปไปอุดท้องนะ แต่กินแล้วมันตัวมันโตขึ้นด้วย
อ๋อ ใช่ เขา ในข่าวก็บอกว่า น้ำหนักเขาเพิ่มขึ้น
ใช่หนอนมันโตขึ้น
ตัวใหญ่ขึ้น
ทั้งทั้งที่มันน่าจะ
ไม่น่าจะมีระบบที่จะย่อยโฟมอะ
เออคิดว่า
ถูกเปล่า?
อ่ะเราอาจจะคิดว่ามันแค่กินเข้าไปก็กลายเป็นไมโครพลาสติก แต่ไม่ใช่นะคุณผู้ชมมัน
อ๋อ
ย่อยได้ เขาก็เลยนักวิจัยก็เลยคิดว่าเราเนี่ยอยากศึกษาว่ามันมีแบคทีเรียอะไรหรือเอนไซม์อะไรใน
อืม ในตัวในลำไส้อืม
ลำไส้ของของหนอนเนี่ยที่ทำให้มันสามารถย่อยตัวนี้ได้นะครับ
อืม
เขาบอกว่าสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์มั้งที่ย่อย
อืม
สมมติจะกินโฟมไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถูกดูดซึมย่อยสลายไป แล้วก็อีกที่เหลือเป็นกากอาหารออกมา
อืม ก็แสดงว่า ถ้านักวิจัยเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าเขามีเอนไซม์หรือว่าแบคทีเรียอะไร ก็สามารถ
ใช่ ทีนั้นเราก็
ผลิตซ้ำได้ใช่ไหม?
ใช่ เราก็ไม่ต้องเอาโฟมให้หนอนกินน่ะ เราก็เลี้ยงเอนไซม์เลย
อืมๆ
แล้วก็ใช้เอนไซม์เนี่ยย่อยปึ๊บ มันก็จะเร็วกว่า
ก็เป็นการกำจัดพลาสติกที่ดีเลยแหละ
ใช่ กำจัด Polystyrene ก็คือโฟมกำจัดแบบ อาจจะ
โรงงานกำจัดโฟมด้วยเอนไซม์
เออ ใช่
เออ
ประมาณนั้นครับคุณผู้ชม
อา
ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องรอเวลาที่มันจะย่อยสลายปกติโฟมประมาณห้าร้อยปีได้มั้ง
ปก ปกติทำยังไง เขา ปกติเขา ส่วนมากเนี่ยเขาจะทำยังไงกับขยะพวกนี้คะพี่
เผาเลย
เผาเลย
อืม ไม่เผาก็ฝัง ไม่ฝังก็รีไซเคิล
อืม อืม
ครับ ต่อไปคุณผู้ชมคงจะเห็นข่าวนี้มาบ้างแล้วเนาะ หรือถ้าใครไม่เคยเห็นก็
เธอยังไม่ได้บอกเขาเลยว่าข่าวอะไร เขาจะเห็นได้ยังไง
ไม่บอกที่ ยังนี่ฉันกำลังจะพูดนี่ไง
<chuckles> อา
กำลังจะเล่าให้ฟังว่า
ๆ ๆ ๆ
เฮ้ย คนไทยเป็นที่หนึ่งนะเว้ย ทำไปเล่นไป
อา ยังไงคะ?
เขาเผยนะครับ นักวิจัยบอกว่าคนไทยเนี่ย เป็นกลุ่มแรกที่มีการเลี้ยงไก่
จะเรียกว่าคนไทยได้ไหม หรือเรียกว่าแบบ ณจุดๆ
อ่า
นี้
อ่ะ ก็เรียกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยที่ปัจจุบันน่ะเป็นประเทศไทย
เออ เออๆ ๆ ใช่
นะครับ เมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อน ตรงภาคอีสานของประเทศไทยในปัจจุบันนะนะ
บ้าน
หรือที่ตอนนี้เป็น เป็นจังหวัดโคราช
อา ท ใน ในข่าวบอกว่าอยู่ที่บ้านโนนวัด จังหวัดนครราชสีมา
อืม ครับ นักวิจัยเขาทำไงตรงนั้น
ก็คือเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาคือใคร เขาคือสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐอเมริกา เขาได้ศึกษาแล้วก็คือเขาเนี่ยทำการวิเคราะห์กระดูกไก่จากแหล่งโบราณคดีกว่า หกร้อย แห่งอยู่แล้วใน แปดสิบเก้า ประเทศ
ครับ
แล้วเขาก็มาพบว่ากระดูกไก่ชิ้นแรกเนี่ยเป็นไก่บ้าน เอ้ย ชิ้นแรกไหนอะ
ครับ เขาวิจัยว่า
<laughs>
สมัยก่อนมันมีไก่ป่า
เออ
ไก่ป่าแล้วก็ถูกคนน่ะเอามาเลี้ยง
อืม
นะครับ ไอ้ทีมงานนักวิจัยก็ได้ไปศึกษาพวกเศษกระดูกไก่ที่พบตามแหล่งโบราณคดีต่างๆ แล้วเขาพบว่าเนี่ยที่พบที่โคราชเนี่ยนะครับ เป็นกระดูกไก่ที่
ไก่เลี้ยง
ที่เป็นไก่บ้านแล้วอ่ะ
ช ก็ใช่ไง
อ่าที่เป็นไก่บ้านแล้วไม่ใช่ไก่ป่าละ คือพบว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์ของไก่ป่ามาเป็นไก่บ้านเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว
อือ ๆ ๆ
มีการทำปศุสัตว์แล้วอ่ะ
ใช่
อ่า พบว่าเป็นอายุประมาณ สามพัน ปีก่อน
อืม ก็คือต้องบอกก่อนว่ามัน มันมีงานวิจัยก่อนหน้านี้ด้วยที่เขาพบกระดูกไก่โบราณ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อตรวจวิเคราะห์นู่นนี่นั่น เขาก็บอกว่า เออ มันเป็น มันอาจจะเป็นไก่ป่ามากกว่าไก่บ้าน
ไก่ป่า
แล้วก็พอมาพบที่บ้านโนนวัดเนี่ย เขาก็เลยบอกว่า เออ ที่บ้านโนนวัดเนี่ยเป็นไก่เลี้ยงที่เก่าที่สุดที่เจอ ณ ตอนนี้
อืม
ก็คือพอมันเป็นไก่เลี้ยงปุ๊บ ก็จะบอกถึงภูมิปัญญามนุษย์ได้ว่า เออ มนุษย์เริ่มที่จะทำการเลี้ยงสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่
อืม
สามพัน ปีก่อนแล้ว อืม แต่ว่ามันก็บอกได้นะตอนนี้ว่ามันเป็นที่แรก แต่ถ้าเราไปเจอที่ไหนอีกที่มันเก่ากว่านี้
ก็ ก็นี่แหละคือวิทยาศาสตร์ครับน้องนัทก็จะมีการ
ใช่ไหม อืม
อัปเดตข้อมูลกันเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
อืม
ของประเทศไทยว่า เออ คนสมัยก่อนนี้อยู่แถวนี้เก่งนะเนี่ย ถึงว่าไก่ไก่ย่างเขาสวนกวางอร่อยแถวขอนแก่น
อืมอ๋อ
นะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็เลี้ยงกินเลี้ยงกินกันมาเรื่อย
แต่ แต่คือที่เขาเจอกระดูกนี่คือเขาฝังกระดูกหรือว่าไก่ตายลงไป
เขาบอกว่า
อันนี้ก็
พบว่า
อนุมานได้ไหม?
มนุษย์สมัยนั้นเนี่ยมี มีพบการฝังกระดูกไก่
อืม
ก็คงจะทำลายซากสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแหละ หมายว่าพอกินแล้วเหลือกระดูกก็เอาไปฝังฝังฝังเก็บกบกบไว้
อาๆ อ๋อ
นะครับ
สามพัน ปีก่อนนี่คือก่อนคริสต์ศักราชอีกนะ
ใช่
ถูกไหม ก็คือย้อนไปอีก
ใช่ แสดงว่าเราก็อยู่แถวนี้ มีคนอยู่แถวนี้มานานแล้วนะ
สามพัน ปีก่อนนี่ก่อนพุทธกาลด้วยนะ
ใช่
อืม
โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ต้องไปซื้อไก่กินเท่านั้นแหละ อ่านข่าวไก่ อยากกินไก่ทอดขึ้นมาเลย
อืม เดี๋ยวพูดยิ่งพูดยิ่งหิวนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ไปกันหลายข่าวเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีขำขันบ้าง เดี๋ยวยังไงนัดกับพี่อิฐต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ